อ่ะโอเคนะครับก็ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง TikTok กันหน่อยนะครับก็คือประมาณนี้เลยเนาะอ่ะ ก็คืออย่างนี้เลย TikTok ก็คือตอนนี้นะครับ TikTok สามารถทำรายได้กับเกี่ยวกับเงินได้แล้วนะครับ ก็คือการดูวีดีโอการสร้างรายได้การรับชม TikTok ช่องคนอื่นนะครับก็จะประมาณนี้เลย ก็มีมานานมากอะเนาะก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับโอเคไหมก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ทำการเข้าไปที่วิดีโอ TikTok นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะการดูวิดีโอนะครับก็จะประมาณนี้เลย เราก็ทำการมาดูที่คำว่า ให้เราทำการ มาดูที่ที่ที่คำว่าโปรไฟล์นะครับตรงนี้ กดตรงโปรไฟล์เลยนะครับทีนี้เราก็ทำการ มาดูที่ตรงคำว่า ข้างบนนะครับ ข้างบนมันจะมีคำว่า ตรงนี้อยู่นะครับมันจะมีคำว่า คำว่าเหรียญนะครับตรงนี้กดแตะเข้าไปลงเลย กดแตะเข้าไปเลย นะครับกดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ ปึ้งอ่ะ แล้วตรงนี้นะครับเขาจะให้เราเก็บเหรียญนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ สิบสอง เค นะครับ สิบสอง เค ก็คือเท่ากับประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับก็คือให้ทำครบ วันละอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสองนะครับก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับเช็คอินนะครับอ่าต้องได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เอ่อ เจ็ดหมื่นแปดพัน แต้มนะครับก็ตามนี้เลย นะครับโอเคไหม อ่ะ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แต้มนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ อ่า ถึงจะสามารถถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้ นั่นเองนะครับก็ตามนี้กันเลยนะครับ อ่า เราสามารถดูวิดีโอผ่าน อ่า TikTok ได้นะครับแต่ว่าทำรายได้อย่างอื่นได้ไหม ก็คือเราสามารถทำรายได้อย่างอื่นได้ อย่างเช่นการทำอ่า การทำอะไรดีอ่ะ การทำเกี่ยวกับ การทำเกี่ยวกับอะไรรู้ไหม การทำเกี่ยวกับเรื่อง การทำเกี่ยวกับการขายของ การทำเกี่ยวกับ ขายของใน TikTok เนาะมันก็จะโดนภาษีด้วยนะครับโอเคไหม อ่าก็ตามนี้เลย นะครับทีนี้ถ้าเราเก็บเหรียญได้แล้วมันก็จะได้เก็บเหรียญขึ้นมานะครับ ตามนี้เลยเนาะอ่า ให้ดูตรงนี้นะครับ อ่ะ ให้ดูตรงนี้นะครับ เราก็ทำการมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยิงเหรียญขึ้นมานะครับเหรียญก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราดูวิดีโอปุ๊บมันก็จะไม่ได้เหรียญขึ้นมานะครับ นี่ครับเห็นไหม หนึ่งร้อยก็จะเท่ากับประมาณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะครับต้องดูให้ครบพันหนึ่ง นะครับโอเคไหมดูสิบวินาทีดูสามสิบวินาทีดูสี่สิบวินาทีดูห้าสิบวินาที นะครับก็เราก็จะได้นะครับนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ อ่า การดูนะครับ อ่ะก็ตามนี้เลย นะครับ อ่ะ การสร้างวิดีโอนะครับการสร้างวิดีโอเรามาดูที่ตรงนี้นะครับ ดูตรงปุ่มนี้นะครับการสร้างวิดีโอตรงนี้เลย นะครับการสร้างวิดีโอนะครับ การสร้างวิดีโอนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ จะตามนี้นะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ อ่า เราก็ดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับวิธีการรับเอ่อเหรียญ วิธีการรับอ่า TikTok ใช่ไหม TikTok Studio นะครับ TikTok Studio สร้างรายได้ขึ้นมานะครับก็คือ เราก็ทำไงนะครับเราก็ทำการ มาดูตรงนี้นะครับเราก็ทำการมาเปิดสร้างรายได้ก่อนนะครับโอเคไหม ตามนี้เลยนะครับอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพักคลิปดูวิดีโอแป๊บหนึ่งเพื่อให้ได้พันหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าใช้เวลานานมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเมื่อทำครบใช่ไหม ถ้าเราทำครบเราจะได้อะไรรู้ไหมครับเราก็ทำการมาดูที่ตรงนี้นะครับให้เราทำการ ดูที่ตรงนี้นะครับอ่ะให้เราทำการกดเข้าไปเลย นะครับตรงนี้อ่ะ เราก็ทำการ ดูที่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการกดเข้าที่ตรงคำว่าแต้มนะครับตรงนี้ อ่า เราก็ทำการมาดูที่ดูวิดีโอตรงนี้นะครับถ้าเราทำการครบอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน แต้มเราก็ได้รับตรงนี้นะครับอ่า เราก็ได้รับอยู่ที่สิบ สิบนาทีขึ้นไปนะ เราก็ได้รับเงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสองบาทใช่ไหมครับก็คือก็จะประมาณนี้เลย นะครับอ่า หรือถ้าเราเชิญเพื่อนใช่ไหม เชิญเพื่อนเราก็จะได้รับ ประมาณอยู่ที่ อ่า ประมาณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็คือ อยู่ที่หนึ่งร้อยสองบาทเลย เราก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับก็ จะตามนี้เลยนะครับอ่า อันนี้ใช้เวลานานมากนะครับ กับการดูคลิปวิดีโอนะครับ อ่ะก็คือมันต้อง ประมาณห้าวันมันถึงจะได้รับแต้มนะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่กรกฎาคม นะครับตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ